เบลล่า เปิดใจเรื่องนี้แหละที่ทำให้ร้องไห้เสียใจที่สุดในปีนี้ สวยโดดเด่นมากๆสำหรับซุปตาเบลล่าราณี โดยเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน ทั้งละคร ภาพยนตร์ เดินแบบ และถ่ายแบบ และพรีเซนเตอร์อีกมากมาย บอกเลยล่ะค่ะว่าทั้งสวยเป๊ะและเก่งมากๆ ไม่แปลกใจเลยทำไมมีแต่คนรัก และเอ็นดูเธอจำนวนมากขนาดนี้ ล่าสุดสาวเบลล่าก็ได้เผยเรื่องที่ทำให้ร้องไห้เสียใจที่สุดในปี 2022 นี้ โดยเผยผ่านช่อง ยูทูบ Ploy and Bell โดยระบุว่า มันเหมือนมีงานอีเวนต์งานหนึ่งที่เป็นงานมันผิดพลาด เราเสียใจนิดนึง ที่เสียใจ เราตั้งใจอยากให้มันงานสมบูรณ์แบบ ตั้งใจจะเอาความสุขไปให้คนดู แต่ผิดพลาดอะไรหลายอย่าง ลำโพงผิดคิว ดนตรีผิดคิว แสงมันผิดคิว เลยรู้สึกเสียใจที่เขาอุตส่าห์สละเวลาของเขามาดูเบล แล้วทำไมเบลไม่สามารถทำให้เขาได้อย่างที่เขาต้องการมา ก็คือทำให้ FC ผิดหวังนั่นเอง แต่ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเอง ว่าอย่างน้อยที่ฉันรับผิดชอบบนเวทีอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เป็นคนไม่คิดในแง่เลวร้ายเลยไง พอเกิดกรณีเลวร้ายแบบนี้ขึ้นมา ก็เลยช็อก